สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียม Sentinel-2 ด้วยเว็บไซต์ Sci Hub และนำภาพไปวิเคราะห์ด้วยซอฟต์แวร์ SNAP ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เรามารู้จักกับซอฟต์แวร์ SNAP ก่อน ซอฟต์แวร์ SNAP คืออะไร ซอฟต์แวร์ SNAP ย่อมาจากคำว่า Sentinel Application Platform ถูกสร้างมาเพื่อใช้สำหรับวิเคราะห์ และประมวลผลข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียม Sentinel-2 ค่ะ เป็นโปรแกรมฟรีที่ไม่ต้องกังวลเรื่องลิขสิทธิ์โปรแกรม สามารถนำไปใช้ได้หลายด้าน เช่น ด้านป่าไม้ การแยกชนิดป่า การติดตามพื้นที่ป่า การเกษตร การศึกษาหาพื้นที่เพาะปลูก การทำแผนที่ประเภทพืชพันธุ์ ด้านการใช้ที่ดิน การขยายตัวของเมือง การติดตามธารน้ำแข็ง การตรวจการรั่วไหลของน้ำมัน เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ เรามาทำความรู้จักกับดาวเทียม Sentinel-2 กันค่ะ ดาวเทียม Sentinel-2 เป็นดาวเทียมวงโคจรกว้าง ถูกสร้างขึ้นเพื่อบันทึกภาพพื้นผิวโลกต่อเนื่องจากดาวเทียม Landsat และ Spot โดยดาวเทียม Sentinel-2 นะคะ ถูกส่งขึ้นสู่วงโคจรเมื่อปี พ.ศ. 2556 ประกอบด้วยดาวเทียม S2A และ S2B ค่ะ ปฏิบัติงานภายในวงโคจรเดียวกัน แต่ตำแหน่งของดาวเทียมต่างกัน 180 องศา ที่ระดับความสูง 786 กิโลเมตร ความกว้างแนวบันทึกภาพ 290 กิโลเมตร รอบเวลาในการโคจรกลับมาบันทึกภาพที่เดิม ณ ตำแหน่งเส้นศูนย์สูตร อยู่ที่ทุกๆ 5 วันค่ะ โดยดาวเทียม Sentinel-2 นะคะ มีระบบบันทึกภาพเป็น Multispectral Instrument หรือ MSI บันทึกภาพทั้งหมด 13 ความถี่ แบ่งกลุ่มตามความละเอียดจุดภาพได้ดังนี้ 1. ความละเอียดระดับ 10 เมตร มีจำนวน 4 แถบความถี่ได้แก่ แถบความถี่ที่ 2 3 4 และ 8 2. ความละเอียดจุดภาพ 20 เมตร มีจำนวน 6 แถบความถี่ ได้แก่ ความถี่ที่ 5 6 7 8 11 และ 12 3. ความละเอียดจุดภาพระดับ 60 เมตร มีจำนวน 3 แถบความถี่ได้แก่ แถบความถี่ที่ 1 9 และ 10 ค่ะ ส่วนภาพด้านล่างนะคะ จะเป็นแถบความถี่ของระบบบันทึกภาพของดาวเทียม Sentinel-2 เปรียบเทียบกับดาวเทียม Landsat 7 และ Landsat 8 ค่ะ ส่วนภาพนี้นะคะจะเป็นภาพแสดงตารางความยาวของช่วงคลื่นกลาง และความละเอียดจุดภาพของภาพถ่ายดาวเทียม Sentinel-2 ค่ะ โดยจะเห็นว่าความยาวช่วงคลื่นนะคะ จะอยู่ในระดับนาโนเมตรนะคะ และก็ความละเอียดจุดภาพจะอยู่ระดับเมตรค่ะ ส่วนช่องหน้าสุดนะคะ คือช่องแสดงแถบความถี่ โดยแถบความถี่แต่ละแถบจะมีชนิดคลื่นที่ต่างกันออกไปค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสอนการดาวน์โหลดภาพถ่ายดาวเทียม Sentinel-2 ในเว็บไซต์ของ Sci Hub นะคะ ลิงก์นี้เดี๋ยวเราจะแปะไว้ด้านล่างวิดีโอเลยนะคะ การแสดงผลของเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านข้างนะคะเราสามารถเลือกการแสดงผลอย่างอื่นได้นะคะ แบบนี้ก็จะเป็นแบบ Open Street Map ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองซูมเข้าไป ต่อไปนะคะก็จะเป็น Terrain Overlay ค่ะ นี่นะคะการแสดงผลก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปจะเป็น Sentinel Overlay นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบภาพถ่ายดาวเทียมแบบนี้เลย ส่วนเครื่องมือที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือเครื่องมือ Move ค่ะ ส่วนเครื่องมือ Sweep นะคะ เราจะใช้ในการครอบคลุมพื้นที่ที่เราต้องการศึกษานะคะ อันดับแรกเราจะใช้เครื่องมือ Move ในการ Move ไปหาพื้นที่ที่เราต้องการจะหาภาพถ่ายดาวเทียมก่อนนะคะ นี่นะคะเราก็จะเลือกเป็นบริเวณเขื่อนสิริกิติ์ค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้เครื่องมือ Sweep ครอบแบบนี้เลย แล้วจากนั้นก็ไปที่ 3 แถบแบบนี้ นี่นะคะเราจะมาให้วันที่เริ่มต้นที่เราต้องการหาภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ โดยเราจะเลือกเป็นวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2022 นะ และส่วนวันสุดท้ายที่เราจะต้องการหาภาพถ่ายดาวเทียมก็คือวันที่ 31 December ค่ะ และเราก็จะเลื่อนมาด้านล่างนะ นี่นะคะจะมีคำว่า Sentinel-2 อยู่ ให้เลือกเป็น S2A นะคะ โดย S2A เนี่ยจะเป็นการปรับค่าเชิงบรรยากาศแล้วนะ เราก็เลือก Product Type เป็นแบบนี้ แล้วก็ค้นหาเลยค่ะ รอสักครู่นะ โอเค นี่หน้าตาที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ โดยเราจะลองเลือกดูสภาพ นี่นะคะ เราก็จะลองกดที่ตาแล้วก็รอสักครู่ นี่นะคะก็จะเป็นภาพที่ได้นะคะ แล้วก็ข้อมูลต่างๆของภาพก็จะอยู่แบบนี้เลยนะคะ ข้างบนก็จะเป็นขอบเขตของภาพแล้วก็รูปภาพค่ะ เราไม่เอาภาพนี้นะคะ เพราะว่าเมฆเยอะ เราก็จะลองหาภาพอื่นอีกค่ะ นี่นะคะ เราก็จะลองดูภาพนี้ อันนี้ขอบเขตของภาพไม่ได้ตรงกับเขื่อนที่เราต้องการนะ เราก็เลยจะยังไม่เอาค่ะ เราก็จะเลือกไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะเจอภาพที่ครอบคลุมขอบเขตที่เราต้องการ แล้วก็มีเมฆน้อยค่ะ อันนี้เป็นภาพที่ มีเมฆน้อยแล้วก็ตรงขอบเขตที่เราต้องการนะคะ เราก็จะ ลองเปิดภาพใหญ่ดูนะคะ ว่า ดูว่าเมฆมันมีเยอะแค่ไหน แล้วก็ลักษณะรูปภาพเป็นยังไงนะคะ เราก็จะเลือกไปเรื่อยๆนะคะ ลองเปรียบเทียบภาพดูว่าภาพไหนเป็นยังไง เดือนไหนเป็นยังไงนะคะ ถึงจะตรงขอบเขตที่เราต้องการหรือว่าเมฆน้อย แต่ว่า พืชพันธุ์ของแต่ละเดือนก็จะไม่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดเราเจอที่ถูกใจแล้วเราก็ กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ การดาวน์โหลดจะนานนิดนึงนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการ สอนประมวลผลภาพถ่ายดาวเทียม Sentinel-2 ในโปรแกรม SNAP นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ